สวัสดีครับ สวัสดี เอฟซีทุกๆท่านครับ
เราน้อยเราหลาย
ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆครับทางช่องเฮาครับเดินทางมาถึงวัด
อ่าอ่าเจริญ
ครับปู่กุดใหญ่ครับเพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดฝากตอนกันนะครับ เอฟ ซี ครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับจากทางช่อง อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่กุดใหญ่พร้อมๆกันเลยครับกับตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับ กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรอ่า
ครับ
<coughs>
ครับพา เอฟ ซี ครับมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายปู่
อืม
สามสิบแล้วเรียบมือนี่
สามสิบแล้วบ่อืมสามสิบเลย
ครับ สามสิบแล้วครับปู่
อ่า สรุปไปเลย
ครับ
อืมสามตัวไปตัดเอา
ครับ
อืม อืม
เอา
อืมแล้วเขานี้แล้ว
ครับปู่
อืม ถ้าเราก็ศูนย์เจ็ด
ครับปู่
เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์
ครับ
ก็นั่นละ
ครับปู่
อืม เอาไปรวย
ครับปู่
อืม นั่น
ครับปู่
นี่ไปสรุปไปสรุป
อ่า
นั่น
เขียนครับเขียนเนี่ยครับ เอฟ ซี
อืม
อ้าว
โอ้ยขาไหม
เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ เอฟ ซี
<laughs>
ครับ
ตัวที่ไก่ซุ่มบวกกันนั่น
ครับปู่ ครับ เอฟ ซี ครับสรุปสุดท้ายครับ ของปู่กุดใหญ่เฮ้านะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าเลขสี่ทิศของปู่ เอฟ ซี อย่าเผลอเด้อครับอาลเทียออกอยู่สี่ทิศนะครับ ครับแนวทางชุดสามตัวครับปูฟันให้คู่เดียวเลยครับ เอฟ ซี สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ แต่การแนวทาง ชุดสองตัวมีสามคู่ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปูตัดออกจากสามตัวนะครับ เอฟ ซี กาสรุปแล้ว เลขถือใจผู้งบหน่อยได้ปู
อืม
ถือใจผู้งบหน่อย
อ่า
ครับ
ละไปหาเบิ่งเอา
แนวทางว่าหลายตัว
มันสิซื้อได้ว่าลอตเตอรี่ก็ได้มันก็ไปหมดแล้วบ่
จังว่านี่แต่ปูสิว่ายั่งอยู่บ่ปูหรือจังใด
<laughs>
แต่ว่าดังอยู่นี่ปู
ดังหมดนั่นแหล้วเลข
ครับ
ส้นเลขคู่หมดนั่นแหละ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่แม่ปู เอาปูบ่ฝันบ่ครับ งวดนี้
บ่ฝันก็จำบ่ได้ ฝันมาลอยๆเรื่อยๆไปตัวที่ตัวเดียนไปนั่นเลยมันหนาวหัวจัก
จำ หนาวหลายจำความฝันบ่ได้ที่ปูหนาวอีหลีที่ปู
หน้าหนาว อืม หน้าหนาว
ครับ
คือบ่
คืออยู่ปูแนวทางงามอยู่ในปู
อืม การเอาไปไล่เป็นไล่กาจามเยอะเกินไปเพิ่นว่า
แต่ว่าอยู่ ครับ เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
<laughs> อืม อืม
โค้งสรุปแล้ว
นั่นละชอบก็จัดนั่นละ
ขัดใจกับผ่านเนาะปู
จัดกับพาน
แต่ว่าในสี่ทิศนี่ผมมักตัวหนึ่งอยู่เลยปู งามอยู่มันผมมันมอสิมาได้เที่ยเลยนี่
สองหกบ่ หนึ่งหาหนึ่ง
ไอไอไอเก้าสามนั่นแหม่ปู
เก้าสามเก้าห้าก็ติดคือกันเลขสามตัวก็ติดืเก้าห้า
อ มครับปู
ก็บวกลงไปเบิ่งว่าหยังเลขปูบวกในใบนั่น
ครับ
มันก็ลงมา ตัวนี้มันสิสิเป็นล่างนี่ปูมากล่างนี่เด็กแต่เก่ามันไปล่างนี่เด็กสู้นี่
สะ โอ้ส่วนที่คือปูถ้ามักก็คือสิไปเน้น
อืม
ไปทางล่างเนาะปู
มันไปจักมันสิไปล่างไปบนแล้วบูจักเนาะอืมเฮาก็สันนิษฐานไปคือกัน
ครับปู แม่นครับ
อืมตามสูตรมันแหละ
เพราะ ตามสูตรแนวทางมันก็มีบนมีล่างเนาะปู
แนวทาง
ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอานะครับ
จากมันสิออกตัวใดแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ เอาฝากตอนกันเป็นโค้งสุดท้าย
<laughs> อืม เอฟซีมักให้เข้ากันกับสูตร ใดของเกจิดังๆเขาก็
พิจารณาเบิ่งเนาะปู
พิจารณาเอาไปส่วนเพิ่นก็เอาสั่นละมักก็ได้
ครับ เลขสี่ทิศของปูเด้อครับ เอฟ ซี สิมีเก้าสามมีสี่ศูนย์มีสองหกมีห้าหนึ่ง อ่ามักอยู่ที่ทิศกระจัดได้เนาะปูเนาะ
จัดได้หมด
เพราะว่ามันเคยแตกเนาะปู
อยากดู
ครับแล้วก็สุดสามตัว สี่ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะครับโค้งสุดท้ายเลย มีศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ แคปหน้าจอไว้ครับเป็นแนวทางฝากตอนกันครับมือนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆของวันที่สามสิบแล้ว โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ เอฟ ซี บ่มีโค้งอีกแล้วเนาะปู
บ่แล้ว
ครับแนวทางของปูก็งามอยู่ปู
ก็ตัดออกจากสูตรซุ่มนั่นละ
ครับปูในสุดเต็มเฮาเนาะปูเนาะ
เต็มมันละ
ถือว่ากันแล้วเป็นโค้งสุดท้าย ปูกันให้แล้วเด้อ เอฟ ซี มักชอบกะ พิจารณาเบิงฝากตอนกัน ศูนย์สี่ นี่ละปูตัวหนึ่ง
เออก็กลับเอา
จังหวานนี่นะครับปูศูนย์สี่สี่ศูนย์ดังแห้งปู
กลับเอาเนาะ
ครับ
สามเจ็ดสามแปด กัดเขาคือกันของเขาแต่ว่าปูของกูลงเขาหมดไหมแต่ว่าเขาว่า
ครับ อืม มันอยู่ในชุดเต็มเนาะปู
อืมในสุดเต็ม
อันนี้คือชุดสรุปโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับ เป็นแนวทางฝากตอนกัน
ว่ามันเจ็ดนั่นแหละมันสิมายังอย่างกับสี่นี่แหละยัง
อืม ถ้าสมมติว่า เด่นไปที่เจ็ดเลยมันปู
อืมเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองก็ไล่ไปก็ได้เอาไล่ไป
ครับปู
อืม มาศูนย์กับศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ครับ
ลักเก้าเก้าสามเก้าห้า ไปน่ะมันก็มีเก้าห้าอยู่บนบวก
ครับแม่นครับปู
เก้าสามก็ติด
เพราะว่านี่เป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายเลยเหลือสำนีเด้อ เอฟ ซี ตามที่จริงปูกับให้นำมือซื้อตามที่จริงมันจะเป็นเลขสองคู่หนึ่งเนาะปู
เออก็เรียกเท่านั้นละ
ครับเลขสองคู่
กลับไปซื้อตัวนั้นก็กลับเอา
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่กับพิจารณาเอานำเด้อเอฟ
อืม แนวให้สี่ศูนย์ดอกศูนย์สี่บ่ถือดอกว่าซั่น
ซี ว่าจักสิว่าจังไดอีกเด้อติ
เงียบคือกันไอ้ที่ว่าอันใดดิเนาะแม่นบ่
แม่นครับเอาให้
อืม
พิจารณาใส่ดุลพินิจเอานะครับ เอฟ ซี
อืม
ถ้าเขียนหลายปูก็สิว่ามันสิหลาย
มันหลายมันไล่เพิ่นว่าอืมงงเพิ่นว่า
เออให้เอา เออพิจารณาเอาเอฟ
อืม
ซี ตั้งช่องเฮา นะครับ
ไปส่ำนั้นละ
ครับปู
ตามสูตรมันละ
ครับ
สูตรมันก็ลงมานี้
ตามสูตรแม่นปู
อืม
งามอยู่ดอกปูผมเบิ่งแล้วแนวทางตัวเลข
อืม ตัวนั้นมันต้องเทื่องไปอีกมันก็เป็นห้า หนึ่งเก้า
ครับ
มันก็หนึ่งหนึ่งห้าห้าเก้าเก้าห้าหนึ่งห้ามันก็เข้าหาหนึ่งตัวสี่ติดคือกัน
ครับอยู่ในสี่ทิศนี่
ตัวนี้มานี่มันก็เข้าเก้าสาม
ครับ แตกดูนะครับ
ห้าหนึ่งเก้า
เอฟซี ฮะ ถ้าลังเทียสิแตกอยู่สี่ทิศของปูนี่แหละ
อืมหาหนึ่งมันแจกดีเด้ตะกี้ก็ได้เขามาเรื่อย
ครับ พิจารณาฝากตอนกัน
อืมสูตรมันละ
นะปู
อืม
ครับเอาสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณของคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทาง
อืม แต่ว่าเลขวิ่งมันติดสามกับสี่
ครับปู
เจ็ดกับแปดดิ
อ๋อครับปู
ช่วงวิ่งมีสามมีสี่มีเจ็ดมีแปดแต่ว่ามาตัดออกมาได้ยันศูนย์ยัง
ครับ ครับ
นี่นะ
ครับปู
อืม มัน
อ่า
มันก็คนละสูตรเนาะครับอันซุ่มเข้าบวกสามตัวนี่เนาะ
ครับปู ครับอ่าสุดท้ายนี้ก็
แต่ว่าอ่า
ขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องใดมีโชคมีลาภกันสาธุครับ
อืมอืมเอารวยรวยเฮงเฮงปังปัง
อ่า ด้วยอยู่ดอกปูครับ
อืม มันมัน
ครับ
มันจะใส่บุญพระเวทบัดนี้
ครับปู
สวดจัดด้วย
อ่าครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปูเป็นที่เรียบร้อยครับ <coughs> มักชอบแคปหน้าจอไว้เด้อครับเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องแล้วนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆของวันที่สามสิบแล้ว โค้งสุดท้ายท้ายสุดอีหลีแล้วครับจากปูกุดใหญ่เฮาแนวทางขับงามอยู่นะครับ เอฟ ซี เอามักชอบ ก็จัดพิจารณาเอานะครับสุดท้ายนี้ครับให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ดีมีแห้งครับสุขๆมันๆร่ำรวย สุขุสุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ